สวัสดีครับ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่คลิป อี พี ที่ห้านะครับ หลังจากคลิปที่แล้วเราพูดกันถึงเรื่องการโต้แย้งคำให้การนะฮะการยกเหตุผลเพื่อให้ศาลวินิจฉัยนะครับสำหรับรายละเอียดในคลิป อี พี ที่ห้านี้ เราจะมาพูดกันถึงเรื่องวิธีการฟ้องร้องหรือการคิดดอกเบี้ยในกรณีเมื่อเราถูกเลิกจ้างนะครับ เอ่อสังเกตว่าทุกๆคลิปผมจะพูดให้เพื่อนๆผู้ใช้แรงงานได้รับทราบนะครับเราต้องไม่ลืมนะครับเราเป็นลูกจ้างผู้ใช้แรงงานไม่มีอะไรแน่นอนในชีวิตของการทำงานกับนายจ้างเมื่อเราถูกเอาเปรียบ ถูกละเมิดถูกเลิกจ้างหรือโดนกระทำต่างๆจากนายจ้าง เราอย่าปล่อยให้มันผ่านไปนะครับให้เราใช้สิทธิ์ที่เรามีก็คือสิทธิ์ทางกฎหมาย เพื่อปกป้องสิทธิ์ ของเรานะฮะผู้ใช้แรงงานอย่างเราให้ได้รับความยุติธรรม เอ่อสำหรับการคิดดอกเบี้ยในการฟ้องนะฮะ ของลูกจ้างแต่ละท่านนี่อาจจะไม่เหมือนกันนะครับเพราะมันมีการถูกละเมิดของแต่ละเคสของแต่ละเหตุการณ์ของลูกจ้างแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นวิธีการคิดอัตราดอกเบี้ย ในการฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายจากนายจ้างเนี่ยก็ย่อมไม่เหมือนกันย่อมแตกต่างกันนะเราต้องมาดูเป็นเคสเคสไปนะครับว่าเคสอย่างนี้จะต้องคิดอัตราดอกเบี้ยเท่าไหร่เคสอย่างนี้นะลูกจ้างได้รับความเสียหาย มีรายละเอียดต่างๆที่ไม่เหมือนกันนะครับ สำหรับการคิดอัตราดอกเบี้ยในการฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายผมเองก็ได้ศึกษาจากพรบคุ้มครองแรงงานอันนี้ผมแนะนำให้เพื่อนๆผู้ใช้แรงงานนะฮะกลับไปศึกษาเพิ่มเติมซึ่งเดี๋ยวนี้มันก็สามารถที่จะเสิร์ชหาความรู้ได้จากอินเทอร์เน็ตนะฮะซึ่งเป็นเรื่องง่ายในกรณีที่เราจะศึกษาในเรื่องของการวิธีการ คิดอัตราดอกเบี้ยต่างๆนะครับ สำหรับรายละเอียดวิธีการคิดอัตราดอกเบี้ยในการฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายจากนายจ้าง ผมเองจะมาสรุปให้เป็นข้อๆนะฮะเพื่อง่ายต่อการ ศึกษาและทำความเข้าใจสำหรับเพื่อนผู้ใช้แรงงานนะฮะจริงๆแล้วรายละเอียดมันจะมีมากกว่านี้ ก็อย่างที่บอกนะฮะ เพื่อนๆผู้ใช้แรงงานจะต้องไปศึกษาเพิ่มเติมจากพรบคุ้มครองแรงงานนะฮะแต่สำหรับวันนี้ผมจะมาสรุปเป็นข้อๆโดยเลือกเอาเฉพาะกรณีหลักๆนะฮะ อย่างเช่นข้อหนึ่ง ในกรณีนายจ้างไม่คืนเงินประกันหลังถูกเลิกจ้าง การคืนเงินประกันหลังถูกเลิกจ้างต้องจ่ายคืนภายในเจ็ดวันนะฮะ ถ้านายจ้างไม่คืนนะฮะให้เราคิดอัตราดอกเบี้ยตั้งแต่วันผิดนัดนะ ร้อยละสิบห้าต่อปีนะอันนี้คือในกรณีที่ไม่คืนเงินประกันนะครับ ต่อไปข้อสองในกรณีที่นายจ้างไม่จ่ายค่าจ้างค่าล่วงเวลาค่าทำงานในวันหยุดค่าล่วงเวลาในวันหยุดหลังถูกเลิกจ้าง จะต้องจ่ายภายในสามวัน นั่นหมายความว่าเมื่อนายจ้างเลิกจ้างนะหลังจากเลิกจ้างสามวันจะต้องจ่ายเงินนะ ถ้าไม่จ่ายเราฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายนะดอกเบี้ยจากการผิดนัดร้อยละสิบห้าต่อปีนะครับ ต่อไปข้อที่สามในกรณีที่นายจ้างไม่จ่ายค่าบอกกล่าวล่วงหน้าค่าชดเชยหลังถูกเลิกจ้าง อันนี้ต้องไม่ลืมนะครับค่าบอกกล่าวล่วงหน้าและค่าชดเชยจะต้องจ่าย ในวันที่ถูกเลิกจ้างทันทีนะฮะถ้าไม่จ่ายนะฮะคิดอัตราดอกเบี้ยร้อยละสิบห้าต่อปีนะครับข้อนี้สำคัญนะลูกจ้างต้องรู้นะครับว่าวันที่ถูกเลิกจ้างเราจะต้องได้แน่นอนก็คือค่าบอกกล่าวล่วงหน้าและค่าชดเชยนะครับ ต่อไปข้อที่สี่ค่าถูกเลิกจ้างไม่เป็นธรรม ในกรณีที่นายจ้างเลิกจ้าง แล้วลูกจ้างฟ้องร้อง ว่าถูกเลิกจ้างไม่เป็นธรรม ให้ลูกจ้าง คิดอัตราดอกเบี้ยหลังจากวันฟ้อง ในอัตราร้อยละห้าต่อปี อันนี้ก็เป็น หัวข้อที่สำคัญในการคิดอัตราดอกเบี้ยในการฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายซึ่งจริงๆจะมีรายละเอียดในการเรียกร้องค่าเสียหายอีกหลายกรณีนะครับซึ่ง ผมเองก็เลือกเอาเฉพาะกรณีที่สำคัญมายกตัวอย่างให้เพื่อนๆผู้ใช้แรงงานได้รับทราบนะครับซึ่งจริงๆแล้ว มันยังมีอีกหลายกรณีนะฮะซึ่ง รายละเอียดทั้งหมด เพื่อนผู้ใช้แรงงานจะต้องไปศึกษาเพิ่มเติมจากพรบคุ้มครองแรงงานอีกทีหนึ่ง หัวข้อต่อไปการเรียกเงินเพิ่มร้อยละสิบห้าทุกเจ็ดวัน ในกรณีที่นายจ้างจงใจไม่จ่ายสินจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้า ค่าชดเชยค่าจ้างและค่าล่วงเวลา โดยปราศจากเหตุผลอันสมควร เมื่อพ้นกำหนดระยะเจ็ดวัน นับตั้งแต่วันที่ถึงกำหนดชำระ ต้องจ่ายเงินเพิ่มในอัตราร้อยละสิบห้าของต้นเงินทุกระยะเจ็ดวันแก่ลูกจ้าง คำว่าจงใจเนี่ยคือศาลเป็นคนตัดสินนะครับว่านายจ้างมี พฤติกรรมนะมีความจงใจ ที่ไม่จ่ายเงินหรือไม่นะอันนี้อยู่ที่ดุลพินิจของศาลนะครับ ซึ่งศาลจะเป็นผู้ตัดสินนะครับว่านายจ้างจงใจหรือไม่นะครับ และตามพรบคุ้มครองแรงงานมาตราเก้านะฮะได้ระบุไว้ว่า ในกรณีที่นายจ้างพร้อมที่จะคืนเงินตามวรรคหนึ่งวรรคสอง นายจ้างต้องนำเงินไปมอบไว้แก่อธิบดี หรือผู้ซึ่งอธิบดีมอบหมายเพื่อจ่ายให้แก่ลูกจ้าง นายจ้างถึงจะไม่ต้องจ่ายดอกเบี้ยหรือเงินเพิ่ม อันนี้คือตามพรบคุ้มครองแรงงานมาตราเก้าวรรคสองได้บันทึกไว้นะอยากให้เพื่อนๆผู้ใช้แรงงานปรับไปศึกษาเพิ่มเติมนะ เดี๋ยวผมจะยกเอาพรบคุ้มครองแรงงานมาตราเก้ามาอ่านให้ฟังนะครับ มาตราเก้าในกรณีที่นายจ้าง ไม่คืนหลักประกันที่เป็นเงินตามมาตราสิบวรรคสองไม่จ่ายเงินกรณีนายจ้างบอกเลิกสัญญาจ้างโดยไม่บอกกล่าวล่วงหน้าตามมาตรา สิบเจ็ดทับหนึ่ง หรือไม่จ่ายค่าจ้างค่าล่วงเวลาค่าทำงานในวันหยุดค่าล่วงเวลาในวันหยุดและเงินที่นายจ้างมีหน้าที่ต้องจ่ายตามพระราชบัญญัตินี้ภายในเวลาที่กำหนดตามมาตราเจ็ดสิบ หรือไม่จ่ายเงินกรณีนายจ้างหยุดกิจการตามมาตราเจ็ดสิบห้า หรือค่าชดเชยตามมาตรา หนึ่งหนึ่งแปด ค่าชดเชยพิเศษแทนการบอกกล่าวล่วงหน้าหรือค่าชดเชยพิเศษตามมาตราหนึ่งร้อยยี่สิบมาตราหนึ่งร้อยยี่สิบทับหนึ่งมาตราหนึ่งสองหนึ่งและมาตราหนึ่งสองสอง ให้นายจ้างเสียดอกเบี้ยให้แก่ลูกจ้างในระหว่างเวลาผิดนัดร้อยละสิบห้าต่อปี ในกรณีที่นายจ้างจงใจไม่คืนหรือไม่จ่ายเงินตามวรรคหนึ่ง โดยปราศจากเหตุผลอันสมควรเมื่อพ้นกำหนดเวลาเจ็ดวันนับตั้งแต่วันที่ถึงกำหนดคืนหรือจ่ายให้นายจ้างเสียเงินเพิ่มให้แก่ลูกจ้างร้อยละสิบห้าของเงินที่ค้างจ่ายทุกระยะเวลาเจ็ดวัน ในกรณีที่นายจ้างพร้อมที่จะคืนหรือจ่ายเงินตามวรรคหนึ่งและวรรคสองและได้นำเงินไปมอบไว้แก่อธิบดีหรือผู้ซึ่งอธิบดีมอบหมายเพื่อจ่ายให้แก่ลูกจ้าง นายจ้างไม่ต้องเสียดอกเบี้ยหรือเงินเพิ่มเติมตั้งแต่วันที่นายจ้างนำเงินนั้นไปมอบไว้ อันนี้ก็เป็นเรื่องข้อกฎหมายนะตามมาตราเก้านะครับซึ่ง อันนี้ก็เป็นวิธีการคิดดอกเบี้ยนะในกรณีที่ เมื่อเราฟ้องร้องนายจ้างนะครับว่ามีแต่ละกรณีเราจะมีวิธีการคิดดอกเบี้ยเรียกร้องค่าเสียหายเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็เป็นรายละเอียดของคลิป อี พี ที่ห้านะฮะซึ่ง อย่าลืมนะฮะกดติดตามช่องของผมไว้ด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะฮะว่าเราจะมาพูดกันถึงเรื่องอะไรนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีนะครับ